ถ้าคุณต้องการอยากรู้ว่ายางของคุณมีความสูงเท่าไหร่ แล้วคุณไม่มีตลับเมตร คุณไม่มีสายวัด เราจะทำอย่างไร วันนี้ยางเวสเลกจะมาบอกวิธีในการดูความสูงของยางให้ทุกท่านทราบครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการยางสามัญประจำบ้านเรื่องง่ายๆ ที่ผู้ใช้รถควรรู้ ในส่วนของความสูงของยางนะครับ เราจะดูได้ที่ไหนบ้างนะครับ อันดับแรกครับ เราต้องรู้ว่ายางเส้นนี้มีขนาดเท่าไหร่นะครับ เราก็ไปดูที่ไหนครับ ที่แก้มยาง อย่างยางตัวนี้นะครับ เป็นยางยี่ห้อเวสเลกแล้วก็เป็นรุ่น เอส ยู สามหนึ่งแปด ขนาดของยางตัวนี้ก็คืออยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับจะเห็นว่าในส่วนคำว่า สองหกห้า เนี่ยความหมายคือหน้ายางนะครับมีความกว้างอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า หน่วยเป็นมิลลิเมตรทับเจ็ดสิบคืออะไรทับเจ็ดสิบเนี่ยครับคือตัวสำคัญนั่นหมายความว่ายางตัวนี้ความสูงของแก้มเนี่ยมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหน้ายางดังนั้นนะครับยางตัวนี้นะครับจะมีความสูงแก้มด้านบนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดห้า มิลลิเมตรและที่สำคัญคือเมื่อมีแก้มบนแล้วมันก็ต้องมีแก้มล่างทั้งสองฝั่งเท่ากันเนี่ยก็จะเท่ากับ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มิลลิเมตรอะอะยังไม่หมดครับตรงนี้ครับเส้นผ่าศูนย์กลางกระทะล้อครับเนื่องจากว่า R คือเรเดียลและ สิบหก คือความสูงของกระทะล้อคือ สิบหก นิ้วจะเห็นว่าหน่วยเนี่ยจะต่างกันนิดหนึ่งนะครับดังนั้นเราต้องแปลงค่าครับซึ่งการแปลงค่าเนี่ยให้ง่ายที่สุดเราก็ต้องแปลงเป็นนิ้วดังนั้น สามร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรความสูงของแก้มยางทั้งสองฝั่งเนี่ยหน่วยเป็นนิ้วก็คือ หนึ่ง นิ้วมีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้าจุดสี่ มิลลิเมตร เมื่อเราจับหาร ยี่สิบห้าจุดสี่ แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าความสูงของแก้มเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่จุดหก นิ้ว ดังนั้นมาบวกกับความสูงของตัวกระทะล้อความสูงคืออยู่ที่ สิบหก นิ้วแล้วเนี่ยจะเห็นว่ายางเส้นนี้นะครับมีความสูงอยู่ที่ สามสิบจุดหก นิ้ว เห็นไหมครับไม่ยากท่านไม่มีตลับเมตรท่านไม่มีอะไรวัดท่านใช้แก้มยางเป็นตัววัดความสูงของยางได้นะครับทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Westlake Thailand ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับยิ่งสูงยิ่งหนาวแต่ถ้ามาลองใช้ยางของเรารับรองจะอุ่นใจ